ฝรั่งหงส์นะคะ หลังจากพรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย เห็นหน่วยมันบ่ เห็นดอกมันบ่คะเนี่ย อันนี้ต้องเด็ดออกเด้ เด็ดออก อย่าฟ้าวให้มันเป็นหน่วย เนี่ย เด็ดออกเลยค่ะ เพื่อหยัง เพื่อที่จะให้มันเลี้ยงลำต้นมันแข็งแรงซะก่อน นี่ลำต้นมันยังน้อยอยู่ งามอยู่เด้ค่ะ นี่รุ่นที่สี่ หงส์ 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 หงส์เป่าซื้อ หน่วยมันน่ะกิโลละ 70 ถูกสุดก็คือ 50 ฝรั่งหงส์น่ะมันไส้แดงข้างในน่ะ รสชาติมันจะออกอมเปรี้ยวอมหวานกรอบ อร่อย ลองหามาปลูกเบิ่งเด้อค่ะ สุดยอดเลยบักสีดา อยู่นี่มีซุพันธุ์ อยู่สวนนี่มีซุพันธุ์ ชอบทดสอบทดลอง